เออลูกๆลูกๆพ่อมีอะไรจะถามนิดนึงนะโตขึ้นเนี่ยพวกเราอ่ะอยากเป็นอะไรกันบ้างอ่ะ มะยมมะยมอยากเป็นอะไรลูก
มะยมอยากเป็นหมอครับ
เลือดปู่ชัดๆ <laughs> เออมะลิมะลิอะไรลูกโตขึ้นมะลิอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นนักธุรกิจค่ะ
โอ้ย <laughs> เลือดญาติชัดๆ <laughs> โอ้มะชินมะชินละลูกโตขึ้นมะชินอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นเหมือนพี่เจ๋าครับ
ทำไมล่ะลูก
ก็ พ่อจะได้กอดหนูทุกวันไง
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้ฉันได้ชื่นใจสักที กอดกันเถอะคนดี สุขทุกนาที ที่ได้กอดกัน